มาพี่น้อง สำบายดี สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคน มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับบ๋อมบ่าวภูไทอีกเช่นเดิมเช่นเคยเนาะพี่น้อง มา อาหารสิงโต ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ช่องบ๋อมบ่าวภูไทแหน่เด้อพี่น้องเด้อ โอ้ มามื้อนี้ก็เป็นเนื้อเสือฮ้องไห้พี่น้อง ได้มาชุดใหญ่ละ ส่ำหน้าพุ้นละ <laughs> มาแซ่บๆ นำเดียวพี่น้อง มา มา เห็นอันนี้ นี่ เสือ สิซิมให้พี่น้องก่อนจักคำ มันแท้หน้า 30 กีบ เสือมันนี่ แซ่บๆ นำเดียวเด้อพี่น้องเด้อ ซิมเด้อนี่ ซิมก่อน แจ่วขมดี ปลาก่อน เนื้อเสือ คุยเลย แจ่วขมเพะอีหลี งามเลยนะ เอาเข้ากันพี่น้อง ฮ้อนๆ แซ่บขนาด ซดแจ่ว เนื้อตอนงาม โอ้ย ตอนใหญ่เลยพี่น้อง โอ้ยนะ เอา 30 กีบใส่นำก่อนพี่น้อง ให้ลุยนำเดียว มาเด้อพี่น้องเอ้ย หันให้พี่น้องมาก่อน คันแทนา เนื้อเสือ จัดคำ จัดไปเสือของให้ 30 กีบพี่น้อง จุ่ม จุ่มลงไปเลย จุ่มลงไป มา คำนี้เพื่อพี่เพื่อน้อง จุ่มลงไปเลย มันแตกในปากเขาจวดเลยพี่น้อง คลิปซอยจุ๊นี่มันต้องใช้เวลา เพราะต้องยำ ตับพอฮีไปใส่อันหนึ่งวะ ตับเป็นน้อย เอาเนื้อเสือ จุ่ม จุ่มลงไปเลยเนื้อเสือ ครับ เกือบหยาบ ใส่ตับแซ่บๆ ให้พี่ให้น้องจักคำ เอา ลุยนำเดียวเด้อ ตับของแท้นะ หาจุกเกียบลงไป เหนียวยำง่ายๆ เอาเสือลงให้คำ กินไปนำ ซอยไปนำ ได้อรรถรส กึดๆ ดี ครับว่า บายเข้า ให้พี่ให้น้อง ตอนใหญ่ๆ โตพี่น้องเอ้ย เนื้อมัน เบิ่งเอาเด้พี่น้องเอ้ย อุ้ย การกินซอยจุ๊ จะไปฟ้าวมัน มันสิแข็ง ยำให้ละเอียดจั่งกลืน คลิปนี้สิตัดต่อเป็นคลิปสั้นได้หลายคลิปอยู่พี่น้องเอ้ย ตับ 30 กีบเนี่ย ลุยเข้าไปนี่ ยำยำง่ายๆ ซอยไปนำกินไปนำ มันได้อรรถรส ยำมะพร้าวอีกก่อนพี่น้องเอ้ย มันในปากแตกสดๆ อยู่ คันแทนา สุดยอดอีหลี โอ้ย อิ่มแฮง เหลือนี่ก็สิไปเฮ็ดในคลิปหน้าพี่น้องเอ้ย เบิ่งสิได้เป็นคลิปเพนเลย ตามเบิ่งเด้อ อย่าลืมเบิ่งกัน เอ้า คลิปนี้ก็ขอกำลังแรงใจจากพี่จากน้อง มาเบิ่ง ที่เข้ามาเบิ่งคลิปบ๋อมบ่าวภูไทพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังแรงใจพี่น้องเอ้ย FC ทั้งหลาย ทั้งไทยและลาว มื้อนี้ก็ขอตัวกันเพียงแค่นี้พี่น้อง รอชมในคลิปหน้า สบายดี สวัสดีครับ